บุญก่อนได้ทำมานำพาให้พบกัน ทุกวันช่างปลื้มใจ ทุ่มไปไม่หยุดยั้งภาพจำไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหวนคะนึงถึงบุญนั้น ใจหยุดนะกลางกายปลื้มบุญไม่รู้ใคร ให้เรานึกทุกวัน ทบทวนไม่เลือนหาย เฝ้าเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจบุญนั้น
กลุ่มที่สองก็บอกว่าสิ่งที่ได้ยินด้วยหูเป็นมงคล
พาให้สุขสันต์ บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลาง
เสียงชมเสียงสรรเสริญเสียงเยินยอ กลุ่มที่สาม นางถอดเครื่องประดับเลย
ยังหวนจำวันเก่าบุญที่เราทำมา
แล้วก็ให้คนใช้ถือไว้
ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ
ยุจวันโนจะโพชังวุติ
ใจหยุดนะกลางกาย ปลื้มบุญไม่รู้ใคร
สุลก็ดี
ให้เรานึกทุกวัน
ด้วยดอกไม้ก็ด
ทีบทวนไม่เลือนหายเฝ้าเก็บไว้ข้างใน
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาก็ดี
ตรงสุดลึกดวงใจบุญนั้น
ขอความสำเร็จ ในมั่นยาว
พาให้สุขสันต์
ความเป็นผู้มีทรัพย์
บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลาง
อันสมบูรณ์ ความเป็นที่ตั้งแห่งการสักการะนับถือ
ยังควรจำวันเก่าบุญที่เราทำมา ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลาง ยังหวนจำวันเก่าบุญที่เรา
ทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่มาเที่ยว เราได้มาทำบุญใหญ่ทุกวันเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นทริปที่เราได้ทั้งมาเปิดตาเปิดใจ ได้ รับถึงได้รู้รู้สึกได้เรียนรู้ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากพระอาจารย์ แล้วก็คือแต่ละวันเนี่ยเราได้ความรู้จากพระอาจารย์ เราชอบที่พระอาจารย์เทศน์นะคะ ในแต่ละวันได้ความรู้มากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออการที่เราได้มาที่เนี่ยมันน่าภูมิใจมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเชื้อสายหน่อเนื้อเชื้อสายของพระพุทธเจ้า เป็นลูกพระพุทธเจ้า คือก่อนหน้านี้เราเข้าวัดทำบุญที่เมืองไทย เราก็รู้สึกว่าเราเป็นชาวพุทธที่ดีแล้ว แต่ว่าการที่เราได้มาที่เนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราได้มาอยู่ในสถานที่ที่ มันเป็นประจักษ์แก่สายตาเราจริง ๆ ว่าสถานที่เนี่ยมีมีจริงพระพุทธเจ้าเรามีตัวตนจริง มีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่เราได้เคยอ่านได้เคยได้ยินมานะคะ ก็รู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากเกินคุ้มมากเลยค่ะในทริปนี้
มีเพียงสิ่งหนึ่งที่ได้ทำมาแล้วใจฉันสุขอุรากว่าที่เคย คือบุญทุกบุญที่ฉันได้เคยทำเอาไว้ยังปลื้มใจไม่จาง
อ่าเขาจะมี
หายจากบุญ
ตาชั่งที่เป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบโบราณ
ไหน นึกเรื่อยไป
อ่าอินเดียยัง
ให้ใจของเธอได้เก็บ
อยู่กันแบบ อ่าร่วมสมัย
เก็บเพียงแต่บุญไว้ เธอจะไม่เสียใจ จะมีแต่ความครื้นเครง บุญที่เธอรัก ไม่ทำให้หลง เป็นรักที่มันคงที่อยู่จนวันสุดท้ายและบุญที่เธอนั้นได้เคยทำมากมายจะทำให้ใจเธอใสไปทุกวัน ดวงใจที่เคยสับสนมาก่อนก็จะย้อนไปสดใสแล้วสุขสน ทุกวันเวลาจะไม่ถูกตรมเพราะบุญใสได้ทลายออกจากใจ ใจยังคงรัก ไม่มีข้อแม้เพราะฉันมีเพียงแค่ปลื้มบุญตลอดไป แต่เช้าจนเข้านอนอยากให้เธอปลื้มมากมายจะบุญไหนที่ทำไว้นึกเอาไว้ นะ บุญที่เธอรัก
ครับผม โอเคครับสาธุครับ
ไม่ทำให้หลง เป็นรักที่มันคงที่อยู่จนวันสุดท้ายและบุญที่เธอนั้นได้เคย
ครับผม
เจริญพร ยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์ได้เดินทางมาถึงธรรมเมฆสถูป ตำบลสารนาถ ซึ่งที่เราเคยได้ยินคำว่า ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ซึ่งเป็นสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เดินทางมาแสดงพระสูตรหรือแสดงธรรมครั้งแรก เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และในขณะนั้นเอง ก็ได้เกิด พระสงฆ์รูปแรก มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นครั้งแรก ณสถานที่แห่งนี้ในกรุงพาราณสีแห่งนี้ พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญ กับเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมกันทอดผ้าป่า มาร่วมกันถวายผ้าไตร มาร่วมกันถวายปัจจัย และที่สำคัญ มาเดินตามรอยบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีบุญเยอะๆมีธรรมะสว่างไสว มีพระธรรมกายภายในกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ครับวันนี้เราได้มาถึงที่ศาลาตรงนี้นะครับ เป็นที่แสดงปฐมเทศนา เอ่อธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับ เป็นการปฐมเทศนาครั้งแรกที่เป็นการเผยแผ่ธรรมจักรที่ออกไปนะครับ แล้วก็มีพระอนาคตยะได้บรรลุธรรมที่นี่นะครับ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และมีคนมากครับ ก็อยากฝากให้เพื่อนสมาชิกถ้ามีโอกาสได้มาได้มาสถานที่ตรงนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
มากมายจะทำให้ใจเธอใสไปทุกวัน
Gate Paragate Parasankate Puti Soha Te Yatha Gate Gate Paragate Parasankate Puti Soha. Te yatha om gate gate paragate parasankate puti soha. Te yatha om gate gate paragate parasankate puti soha. Te yatha om gate gate paragate parasankate puti soha.